เอาละครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน World War Z กันอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ part ที่3ละ แล้วก็ มีคนมาช่วยเหมือนเดิมนะครับ part นี้ เอาดิ พร้อมยัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เล่นสายแหละ
ไม่รู้อ่ะปั้นสายอะไรดีวะ ไว้ปั้นห้องปั๊มนี่หว่า มาเลยมาเลย
เหี้ยด่านนี้กูลืมไปละ ไม่ได้เล่นนาน
เจอผมเวล30เลย ยังโหด
มา ในเกมเรียบร้อย มีอะไรเก็บปะวะ ไม่ให้ของเราเลย ไปยังอ่ะ ไม่มีวะเฮ้ยเหมือนเห็นอะไร ไม่ใช่นะ
นี่ไงอะไร พี่ไบพี่ไบ ยิงหัวไม่
ไปดิเฮ้ยยิงได้เลยไง
เชื่อไหม แม่งอึดแม่งอึด
ไปเจอกล่อง
Boost from the sim.
โอเคไป
เจอเป็นพกซิ่ง
Zeker running towards it.
แสงอ่ะ
Maybe we'll make it to the river.
ยิงไม่ค่อยตายเลย ล่วงไปดิจอก เอาไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ตายเฮ้ยมึงลงมากันยังเนี่ย
แสงอยู่
เชี่ยเอ้ยมึงปล่อยให้กูลุยเดี่ยวได้ไงเนี่ย
โอ้รีบอะรีบปรับแสงอยู่ มาแล้วมาแล้ว
แกล้งตายแม่งแกล้งตายว่ะ แม่แกล้งตายหรอ
โดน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 นะโดนนะ
แกล้งตาย
ผมเจอปืนพกผม
Shit! The street's blocked!
อย่างแรง
Look for another way.
ตาเป็นไง สปริงยิงครับ
เฮ้ยปืนอะไรโอ้โหอยู่สิ
ปืนไฟเอาว่าบาเลตผมอ่ะเอาว่า
วอลบาเลตวอลบาเลต มึงเก็บไปดิอันนั้นอ่ะเออ
ปืนไฟผมเท่าไหร่วะ
We can't stay out in the open.
โอ้ย 150
We got warehouses on the right.
ยังสุด ใครเก็บอะไรวะ
มันมาว่ะมันมา
โอ้ยปืนพก
ตายไปดิ
พกผมไม่ นัดเดียวนะรู้เรื่อง
ไปลูกซอง
อุ้ยไอ้เหี้ยปืนพกยิงไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนนะ
เหี้ย
Creeper down.
ไอ้เหี้ยโดน
ยิงไม่ตายโลไม่ยิงไม่ตายเหี้ย
Cargo terminal.
ใจเย็นดิสัตว์
ปืนพกผมแรงไอ้ต้องห้าวหน่อย ปืนอะไรวะโอ้ได้ซัพพลายเหี้ย เก็บแม่ง
ได้เลยวะ อ๋อนี้
พาย
Boost from the sim.
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ถึงล้อก่อนนี่
ถีบแม่งไปแล้ว
เฮ้ยพี่เยอะพี่เยอะ ผมเป็นล้าน
Gas bag gone. Watch for the cloud.
จะเปิด แล้วเนี่ยช้างวะ
ไปเลย เปิดนั้นก่อนเหรอ
เปิดทุกอันอ่ะ
เออเปิดนี้ก่อนก็ได้
Charge is ready.
ตายนะตายนะตายนะ มีอะไรดีมั่ง
โอ้โหปืนมึงอะ
โอ้ยเหี้ยเป็น
ไปแม็กปั๊ม ยา
Looks like you could use some help.
ตบโคตรดีเลยผีอะ
Thanks, man.
เอากล่องนี้ไปดิกล่องปืนอ่ะ
Grab the defense stash.
ไป
FN ดีกว่า เล่นดีกว่า FN เฮ้ยเล่นลองเล่นนี้ก่อน เด้
Firing a stim shot.
นัดเดียวนั่นแหละ
ไปเลย รออะไรล่ะ
นอนที่อะไรนอนที่อะไร
Reloading.
ไปผีเยอะผีเยอะ
เอาเหรอ
ผีเยอะนะ ไปมาดิ
Look out for the super
โอ้ยหลังมาหลังเข้าหลังเข้าเว้ย โอ้ยเยอะ เยอะเยอะเลย
Anybody else?
เฮ้ยตัวพิษตัวพิษพิษ
เฮ้ยบุยบุยบุย
Looks like a subway depot.
แบบเผาแม่งเลย
แม่งเผาแม่งเลยเหรอ
No solo missions.
เผาเลยตายยังวะ
ตายแล้วตายแล้ว
กระจอกกระจอก
พี่ไปเลยดีกว่า
เผาเลยเผาเลย
ทางไหนเนี่ยอ๋อเปิดประตูดิ
เลือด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 ตรงนี้เลือด
โอ้ยมึงยิงกูทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้อ่ะ
มึงเก็บไปดิเก็บไปดิ เก็บไปเลย
มีนี่อยู่เลย
Found a tunnel between the trains.
เก็บได้เว้ย
กูมีแล้วอ่ะ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย
เลสอ่ะ อ้าวผิดทาง
นี่อ้าวไม่ใช่ ทางไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูงงว่ะอ๋อลงล่าง ไอ้เชี่ยเฮ้ยยังลงล่าง แกล้งตายเหรอไอ้สัส
I'm hearing Zeke everywhere. Loading. Heads up! Creeper!
Creeper
Creeper neutralized.
แตก
เปิดเดี๋ยววะ
มีดิแม่งระเบิดหน่อย Creeper ระเบิดไอ้สัส ตาย
Get ready!
ตายเฮ้ยตัวพิษตัวพิษ ถอยมาเลยถอยมาเลย
See a way up.
พิษมา
มาไหนวะหัวข้างหลัง
Boost from the stim.
นี่กระจอกเฮ้ยตัวระเบิดแล้ววะ
รออะไรล่ะครับ
Firing a stim shot.
ยิงก่อนมึงละ
ก่อโอ้โหแทบหมด
ไปเลยไปเลยไปเลย
Heads up! Bull!
เหี้ยผีเยอะว่ะ
Reloading!
โอ้โหเย็ดแม่หมาเย็ดแม่หมาเย็ดแม่หมาเย็ดแม่
เอ้ยมึงจะเยอะไปไหน
เย็ดแม่หมาเย็ดแม่หมาเย็ดแม่ยิงดิ้นเหมือนไอ้สัตว์
สุดกูจะหมดแล้วน่ะ
โอ้ย
ดามไปเลย ยิงก่อนให้มึงแล้วเนี่ย
ไปดิ
ยังมีตัวร้องอยู่กระสุนกูหมดแล้ว ทางไหนวะ
เอาว่าสุดอ่ะ
เออตั้งดิตั้งดิ ยิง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 ก่อน
ยิงไม่ถึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ปืนวะไหนอะตั้งยัง
ทางนั้นเนี่ย
เออ ไปไป
ไอ้บูมากกระสุนระเบิดผมหมดเลยเป็นไรอ่ะลูกซอง ไม่เปิดกล่องเหรอ
ไปเปิดกล่องก่อนนะเปิดกล่องนี่ เดี๋ยวปืนเนี่ย
เอ้ยเรือเวอร์
โอ้โหเอ้ยปืน
ไปดิ
เก็บกระสุนได้อีกไหมวะเนี่ย
ได้จังหวะจะหมดอ่ะ
หมดละไปเลย
Bull's gonna charge!
ไอ้บุยบุยบุย
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
Who wants some?
อยู่ทางขวา
Bull's finally down.
ตายตาย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย
บน
เฮ้ยไม่หลอกวะ
ช้าช้า
เฮ้ยกูหลง
ตามคนมีปืนไฟดีครับ
กำลังไปกำลังไป ไม่มีกูไปมึงตายนะแม่
เออมีปืนไฟว่ะ
โอ้
เผาแม่งหมดอ่ะ
คอยยิงเกาะให้นะเนี่ย
เรา ทางไหนต่อวะ
นี่ทางนี้มึงตามคนมีบาเลตเด้
โอ้แค่ Barrett เอง Barrett แค่9 นัดเองแล้ววะคุณบางต้อง150
กูนัดเดียวล่วงนะแม่
เปิดแม่งหมด
ไปไป
เผาครับผมเผาเผาเผา
รีบไปรีบไป
บอกมันไฟจะ
Hazmat down.
เหี้ยไฟหมด
Boost from the stim.
ไปเลย ยิงต่อละ
รออะไรแล้ว ลุมยิงลุมยิง
ศูนย์ให้กู คุยอะไร
We can't get past this fence.
กู เจอกูมาดิไอ้บูมไอ้บูอ่ะ เนี่ยมีปืนอีกแล้วเนี่ยผมได้ปืนมาแล้วเนี่ย
ปืนอะไรปืนอะไร
ปืนตั้งป้อม
Check it out! This train tracks run right under that gate. We could ram the gate.
แต่นี้ต้องตั้งป้อมเหรอ
เออ อ๋อมันจะปีนกำแพงมา เนี่ยตรง อันเนี้ย
ตั้งป้อมบนเหรอ
ข้างบนอ่ะ เอามึงก็มีเหรอ
นี่
ข้างล่างหน่อยแล้วกัน
50 caliber. This will chew him up.
เหี้ยลูกซองหัวดอนอีกอะ เอาป่ะลูกซองฟาร์มาสป่ะน่ะ
เฮ้ยเอา
ฟาร์มาส ฟาร์มาสไง
ไอ้ลูกซองอ่ะ ซองยิงระเบิดอ่ะ
Electrified grid in place.
ไม่ใช่ฟาร์มาส
มันต้องรอหรือว่ากดแล้วไอ้ดำไม่กดเลย ข้างบนอ่ะ
ผีแม่งเริ่มมาแล้ว มาเยอะแล้วด้วย
งั้นยิงผีก่อนก็ได้
กดแล้วจ้า
เอา
Get to the train controls and start it up!
อืมสายรู้จักป่ะปังตอไอ้เหี้ย
แม่จะเก็บเข็ม
เหี้ยบู
Boost from the stim.
เก็บเข็ม
กดหัวกดหัวกดหัว
ไปให้กูปั๊มยาก่อนดิดำ
เหี้ย
I'm reloading.
ปั๊มเลย
Hang on. Help me.
And here they come!
ยาไม่มีแล้วเหรอวะกูล่วงได้เลยนะเนี่ย กูมาเยอะเลย
ต้องยิงผีเล่นอ่ะ ปืนหน่อย
เฮ้ยเนี่ยดรอปยาละ เฮ้ยมึงยิงเอาป้อมขึ้นป้อมยิงก่อนกูปั๊มให้เพื่อนก่อน ป้อมยิงอย่าให้มันถล่มมาได้ มาอีกละ
Who wants more?
ยิงแม่งดิรอเฮียอะไร แม่ถูกเป็นล้านอ่ะ เฮ้ยมันออกมาได้แล้วเนี่ย
ต้องรอต้อง
เฮ้ยโบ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 
ทางไหน
ตรงกูตรงกูตรงกูเอ้ยเกือบเอ้ยตัวระเบิดปั๊มยาปั๊มยาเออสวย เกือบไอ้เหี้ยเอ้ย
ระเบิดข้างบน
เฮ้ยยิงป้อมนี้ขึ้นป้อมนี้
ความเดียวมันไม่มีใครใช้เลย
Train's almost there.
อยากจะกดมาโคยิงเลย
Anybody else?
เหมือนจะ
Reloading!
Did everybody get some?
ไปเอากระสุนก่อน
โอ้ยยี่แม่งกระเด็นเลยสัส
หัวโจกพอดีเลย
Shit! They're coming!
เฮ้ยกดดิ
เดี๋ยวพอสองก็บอกกันนะ
ไปไหนวะเอาผียังไม่เหรอ
เอาเหี้ยไปเนี่ย
เยี่ยมาเยอะเลย
เอ้าเหี้ยหมดคุณหมด
Who wants more?
ทางไหนอ่ะข้างหน้าไปทางนู้น
เฮ้ยรอกูด้วยทางไหน
เนี่ยปืน
ไปเลยไปเลย
Through the smash gate! Firing a stim shot!
กูยิงยาให้ไปเลย แต่โลเลย เชี่ย แล้วเพื่อนไปไหนหมดวะ
There's a tunnel
มาดีพวก
มาเลย
opening to the
เหี้ย
มาเลยมาเลย
floor! I'm going!
มาแล้วเนี่ย วิ่งยาววิ่งยาว
ลงเลยครับ ถ้ามีซีโฟอ่ะ
ไหนเก็บมาเก็บมา
Oh, God. Smells disgusting.
มาสิครับไอ้พวกเวน
ยิงไม่ดรอปยาเลย
เหี้ยคอนตรงนี้เก็บไม่ได้นะว่าอยากไปทุบหัวแม่งวะ
เฮ้ยมีของมีของ ปืนอะไรอะ
เนี่ย
rocket launcher
I'll take what I can get.
จบแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะ ไปเลยไปเลยเอ้ยดำตั้งกระสุนนะ
ตั้งได้
ค่อยตั้งเนี่ยไปก่อน เฮ้ย อยู่ไหนวะ
โดนปิดไปแล้วนะเราขังไว้แล้ว
ไม่กดอีกอ่ะ
อยู่นี่เลย
Let's go.
ไม่วะ
อ้าว ไปยังว่ะ
Just keep moving.
เอ้
ไอ้ กระสุน
We gotta be close to the evac point.
โยโยโย่ what the fuck
โอ้
เฮ้ยเลือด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 เอากล่องเอ้ยเหี้ยปืนนี่ MP5 ใส่ จุ
Looks like you could use some help.
ปั๊มไม่ดำก่อน
Appreciate it.
โอเค
Boost from the stem.
MP5 ใส่จุมาดิ
A gun is a gun.
ไปเลย
โอ้ยปี๊ดอย่างปี๊ด
รีบไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวก็หมด
Roof collapsed in here. Climbing out.
เวลาเปิดประตูได้อะ
What is this place?
มีระเบิดทีโฟอ่ะ
It's a museum in the park. Old monastery.
จะได้คิดป่าวะ อยากแยกคู่อ่ะ
I'm gonna blow the door.
อยากได้ HW อ่ะ
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
แม่งรั่วเฮ้ยสองกล้องเลย
Searching a stash.
ของดีมาหน่อยเว้ย
ยาด้วยมียา
โอ้บาเลตเฮีย
เฮ้ยเอายาเต็มเลยยาเต็มเลย
Where have you been all my life?
ไหน
ผมมีติดตัวผมอันหนึ่ง
เออปั๊มให้ไอ้ดำ
Hang on.
เฮียดำกันหมดเลยสัส
I'll patch you up.
ไอ้เหี้ย
Hold still.
โอเคไหมหนึ่งไหมกูอย่าปั๊มให้กูทำไมอ่ะ ไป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  ยาแน่นมารอบนี้ยาแน่น
เหลือแค่นั้น
Noise.
เฮ้ยบาเลตเฮียบาเลตเยอะอ่ะ
Better hope they're locked in.
When they spot us,
ไปที่ฮอเปล่าด่านเนี่ย
fucking.
บนดิ้งหออ่ะ
เออ
แต่ทีบีเลย
They're coming through! Go!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงแทงระเบิดด้วย
โอ้ยรีบไปรีบไป
ไอ้ยี่มันยิงแทงระเบิดได้ ดิ
รีบไปรีบไป เดี๋ยวพังมาก่อน เยอะๆเลยเนี่ย
Anybody else?
ปาเลตเลยสัตว์ไปดิ
We don't move till everybody regroups.
เดี๋ยวโอ้ย
เย้ยมีก่ออยู่ไม่ต้องกลัว รีบมารีบมาเฮ้ยโบยโบยโบย
Heads up! Bull! Bull's gone.
ตาย
จอกหมาจอกหมา
They're coming from everywhere!
แม่งเยอะแม่งเยอะ
Run!
ไปเลย
ที่เฟี้ยวหน่อยน้อง
ไอ้เคโคตรโหดไอ้เหี้ยมึงโหดอย่างวะ
ธรรมดามันเฟี้ยว
เหี้ยโหดจริงไอ้สัส
Adios, you little fuckers.
มีอะไรวะ
Evac site can't be far.
เฮ้ยโอ้โห
Let's go.
มีนี่ ไง
Everybody good? Let's move.
เฮ้ยมึงรีบจังวะไอ้เหี้ย
อ้าว มีนี่ไง
ไปเลยไปเลย
Praise God.
โอ้ยมาเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะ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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอไอ
They're bombing the street!
อุ้ยคิดคิ
Where the hell are we?
ดคิดคิดเอาคิดดี กว่า
River's on the right.
เอาไปดิ
Follow the fence.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
กระสุนเยอะไปดิ
รีบไปเหี้ยมันเยอะ
แยกคู่แยกคู่ยิงมากไง นี่ยังไม่แยกนี่60 นัดเลยเนี่ย
หรอ
แยกก็60 นัดเหมือนเดิมอ่ะ
สัตว์ยังกับพีบีเลย เหี้ย
This isn't looking good.
เฮ้ยป้อมทำไงกูลืมแล้วอ่ะ
ยิงนะครับ
เออยิงแม่ง
เอารีวอลเวอร์ยิงอยู่
หมดยังไปเลย
โอ้ยดูเลือด ดิ
Army left auto turrets.
Get behind them and turn them. Every bit helps.
เฮ้ยด่านจอดรถแล้ว
อะไร
วะ
Loading ammo.
ไม่รู้อ่ะ
โยโยโย่ what the fuck
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมาจากไหนไอ้เหี้ย
ล่วงนะล่วงนะ
มีของเหรอวะ
No, we're too late.
ไม่เห็น มีเลย
ก็ไปดิไม่มีก็ไป
เออมีระเบิด
อย่าเพิ่งวาง
วางแล้ว
รีบวางเหรอวะ
Ah, shit. Poor bastards didn't
ไป
ไม่ใช่ด่านรถนี่หว่าเฮ้ยเหี้ยรถไฟฟ้า
have a chance.
หาของก่อน นี่ไง100 นัด ว่ะ
Picked up a defense kit.
They left the boat.
แบ็คจะแบ็ค
นี่ขึ้นมาข้างบนดีกว่า ข้างบนนี้ดีกว่าไอ้ดำ
ผมวางอันนี้ ก่อน
Big gun set.
รถไฟฟ้าก่อน
Got one.
จะแบ็คก่อน มีคนกดแล้วเหรอ
ยัง
ไปกดก่อนไปกดก่อน
เอา100 นัดอ่ะเฮ้ยมึงตั้งของหมดแล้วเหรอ
Welcome home.
ตั้งของหมดแล้วเหรอ
มีอันเดียวเอง
เฮ้ยไม่มาตรงนี้วะ
ไหนอ่ะ
กดตรงนู้นแล้วมาตรงนี้นะเว้ย ว่าตรงนี้แคมป์ดีกว่า
เราก็ต้องมาตรงนี้ดีไหมเหรอ
เออเดี๋ยวก็ค่อยโดดไปโดดไปได้มันโดดไปได้อยู่
มาแล้วจ้า ตรงเนี้ยผีพึ่มเลยอ่ะ
Gotta be
มันจะมาทางรั้วผมเนี่ย
เออเนี่ยมีป้อม2อันอุ้ยเหี้ยโดนไม้ ไม่ต้องกลัวมีป้อม2อัน
Get ready!
ทางไหนวะ
นี่ขึ้นมาดิ วะ
Don't let them get in here!
Goddamn Zeke ain't keeping us off that boat.
โอ้ยที่เก็บกระสุนอยู่ตรงไหนวะลืม
El Pedro moving in.
ตรงไหนนะ เฮ้ยเอ้ย
Watch this!
ไปแดก
Reloading!
เหี้ยเต็มหน้าแตกเต็มหน้า
ตรงไหนอีก
ดิ้นไปเลยครับดิ้นไปเลยครับ สู้คิดผมไม่ได้หรอเหี้ยเติม 50 ทู
Who wants more?
เฮ้ยเลือดมึงอ่ะไอ้เหี้ยไปโดนเหี้ยมาเนี่ย
เฮ้ยผมมียาผมอยู่
เออไม่เป็นไรกูบ้าให้มึงมาละไอ้เหี้ย
Boost from the stim.
มาเลยครับมาเลยครับ
เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
Anybody else?
โอ้วัตพักมาได้ มีปืนวิทย์ให้ผมมีปืนพิเศษจะจบไปแล้วไม่มีเหรอ
The winch is jammed! Somebody get
restart restart
เฮ้ยไปกด restart ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยตัวร้องตัวร้อง
เฮ้ยยังไม่ถึง
Get some!
ร่วงร่วง
Loading ammo! Who wants more?
มาร้องเฮียใกล้ๆกูไอ้สัตว์
เยอะด้านข้างยังไม่คนกด restart เลย
Firing a stim shot.
เฮ้ยบูบูอย่าหมายัดแม่หมายัดแม่ อุ้ยเหี้ยไม่ตาย โดนแล้วเนี่ยโอ้หมายัดแม่
ไหน
หลัง
มีก่ออยู่ไม่ใช่หรอ
ต่อรั่วไปแล้ว
I need bullets.
กดทันไหมเนี่ย
Reloading.
เนี่ยมันยิงตัวนั้นไงวะ
คุ้มกันนี้คุ้มกัน กันนี้คุ้มกันนี้
เออผมกันอยู่
ไปจ้า ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไอ้เหี้ยตัว
เฮ้ยมันยิงตัวร้องไงวะ
Come to mama.
กูขึ้นด้วยเลยเพื่อน
เหี้ยกูยิงตัวร้องไม่เป็นวะ
Anybody else?
มึงกด reset ยัง
เสร็จแล้ว
อ๋อตายแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยคุ้มกันหน่อย
ฮะ
เกือบตาย
อยู่ไหนอะ
งน
เหี้ยกูเมากระสุนเนี่ย
Boost from the stim.
ยิงก่อให้แล้ว
ไอ้เหี้ยปืนใช้ไม่ได้ คุ้มกันนี้คุ้มกันนี้
เฮ้ยเหี้ยเก็บปืนใหม่มาแล้วเหี้ยอะไรวะ ปืนผิดว่ะ ที่ต้องกด reset อีกรอบไอ้ดำ
Firing a stim shot. Bull's gonna charge.
เหี้ยบูมาอีก
ไอ้เจ้าบัว
Who wants more?
โอ้ยตรงตะแกรงเยอะอะ มึงกดรียังไปกดรีอะ
เราไปกดเรากดระเบิดก่อน
Boost from the stim.
ไปเลยไปอยู่ตรงนู้นเลยดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย เย็ดแม่
เรียบร้อย
Loading ammo.
เอาเด้เอาเด้สายไม้หมดไม้หมด โอเค เอาไอ้เหี้ยมาจากข้างได้ไงวะ
มาข้างล่างได้ มาดิซัด เยอะเลยไอ้เหี้ยตรงนี้
อะไรวะมียาวแค่นี้เหรอ
เอากระสุนก่อน ที่ไม่ได้ปั๊มยาเลย
Firing a stim shot.
ปั๊มยาไอ้ดำ
ได้หมดได้หมด
เฮ้ยเรือจะมา เรือใกล้ถึงละ ที่ด่านนี้แทบไม่รอดเลยแผ่นด่านเนี้ย
โอ้ easy ว่ะ easy ว่ะ สัตว์เอ้ย
Boat's docked.
ไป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 
Back to the dock.
เฮ้ยขึ้นขึ้น
เฮ้ยเกือบหัวแตกหัวแตก
โอ้ย เฮีย
กำลังเลงหัวแม่งเมื่อกี้
Hold on!
เฮียผีแม่งโคตรโง่เลย สัส
It's just pissing them off.
เฮ้ยเกือบไม่รอดไอ้เฮียกูเกือบตายนะเว้ยไอ้เฮีย
Like kicking an anthill. Yeah, we should be safe here.
ลงไปข้างล่างเกือบตายสัส โอ้ย แม่งเกือบไม่รอด โอ้ย เวลอะไร19ขึ้นทีละเวลไอ้เหี้ย โอ้ขึ้นโคตรน้อยเลย อีกด่านหนึ่งว่ะ โอเคเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมนะครับ ไปละ กดเยอะๆนะกดเยอะๆ